สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ มันอัพ patch 169 มา ผมยังไม่ได้ไปเวลเลย ผมจะมาบอกว่าจะมาอัปเดตข้อมูลว่ามันต้องทำอะไรบ้าง เวลที่ไหนดี ทีนี้ ก่อนอื่นมันเพิ่มมาคือ Battle 3 ให้เราใช้ได้แล้วใช่ไหม แล้วทีนี้มันมีขายใน shop เลย มันมีขายใน shop ก็คือเราไม่ต้องไป craft เองนะ คือขายที่ซื้อใน shop อะที่มันเอามาขายให้อะ ผมคิดดูแล้วมันถูกกว่าเราไป craft เองเยอะเลย โดยอยู่ที่ Special นะ แล้วก็ Skill Up ก็เนี่ยให้เราดูรูปนะ ว่าสายเราอ่ะมันเป็นรูปไหน ดูตรงไหน ดูรูปตรงนี้ เข้าไปที่ skill แล้วก็ Special เลื่อนลงมา นี่ให้ดูตรงหน้า Battle 3 เราว่ามันเป็นรูปแบบไหน ของ Blader จะเป็นรูปแบบนี้ แล้วก็เข้าไปดู ที่ shop Special Skill Upgrade ผมก็จะเลือก 2 อันนี้ ทำไมถึงมี 2 อัน เพราะว่า เราอะได้ Battle 3 มาแล้ว แต่จะเป็นขั้นแรก ก็เนี่ย อ่ะ อันข้างบนอ่ะ 88 เพชรอ่ะ คือขั้น 2 พอซื้อขั้น 2 ใช้แล้ว เราก็ต้องอัพเป็นขั้น 3 ด้วย ก็คือ 120 เพชรข้างล่าง มันจะอยู่ตรงกัน แต่ดูสังเกตรูปไว้ แล้วทีนี้ทำไมถึงให้ซื้อเป็นเพชรดีกว่าตีไปว่าเพชรละบาทนะ 88 บาท กับ 120 บาท ประมาณ 210 บาท แล้วเรามาดูถ้าหากเราต้อง craft ขอให้ช่วย craft เดี๋ยว ขอให้ช่วย craft แล้วก็ เปิดดูแต้มศูนย์คือมัน craft ได้เลย แต่ว่า มันต้องใช้เนี่ย ไอทานฟอส ขั้น 2 อะไรเงี้ย คือมันซื้อที่โคอี้เนี่ยแหละ มันซื้อที่ shop มัน แล้วก็ต้องมี Stone Cone 25 ตีไปว่า Stone Cone ตอนนี้น่าจะราคาประมาณ 1M หรืออาจจะลดแล้ว เดี๋ยวรอดู อยู่ในหัวข้อ craft item เอาไหนวะ item craft เอ้ยไม่ใช่ quest item พูดผิด quest item แล้วก็ mission item อ่ะก้อนละลงมาก้อนละ 800,000 แต่ว่า ตีไปว่าเดี๋ยวดูราคา 25 ก้อนนะ 22M ตีเป็นเงิน 80 บาท 80 บาทแล้วนะ ตีเป็นเงินอ่ะ 80 บาท แล้วก็ มาเปิด craft shop ขั้น 2 ราคา 20M อีก 80 บาท เป็น 160 บาทในการ craft 1ครั้ง ซึ่งเราไปซื้อใช้เลยดีกว่า อ่ะ แล้วต่อมา คือเราไปซื้อใน shop เลยนะ อ่ะ แล้วต่อมาดันที่เพิ่มมามีดันอะไรบ้าง ก็ค่อนข้างหลายดันนะ ที่เพิ่มเข้ามาก็เป็น อยู่ไหนนะ นี่ ดัน 125 Forget Temple B2F ก็คือดัน Tyrant การเป็นดันที่หาแหวน Tyrant มาใส่ แหวน Tyrant จะราคาสูงมากเลย ต่อมา เวล 130 เป็นฮอล เรียกว่าอะไรไม่รู้แต่เป็นดัน130ที่หาชุดซิกแล้วก็ตุ้มหูดูดเลือดหรือตุ้มหูป้องกันที่มันสุ่มคราฟมาให้3แถวอะ ที่เหมือนกำไรเซียนาเขียวอะ ต่อมา135เป็นเซียนา B1F กับเซียนา B2F ซึ่งดัน135เขียวเนี่ย เป็นดันที่คนไปหากำไรเขียว ถ้าออฟไม่ดีย่อยถ้าออฟดี เอามาใส่หรือเอาไปขายถ้าเกิดขายได้มันจะสุ่มเหมือนอาวุธไลแคนต่อมา135เขียวคือเซียนา B2F นั้น ลงหาดอกแดงเอามาค้ากำไรเซียนาเหมือนกันแต่ทีนี้ในตอนเล่นเกาหลีอ่ะ เซียนา B2F กับไทยแลนด์อ่ะไอ้ดัน125เนี่ย135ของไทยตอนเนี้ย135เขียวอ่ะ มันไม่เป็นกล่องแยกมันเป็นกล่องรวมผมให้หน่วยสืบราชการลับเข้าไปทดสอบดันดูแล้วเขาบอกว่ามันไม่แยกมันรวมกัน ต่อมาแต่ส่วนดันไทยแลนด์เขายังไม่ได้ไปลงผมก็เลยยังไม่รู้แต่คิดว่าถ้าเกิด135เขียวมันไม่รวมอ่ะ125ดันไทยแลนด์อ่ะมันก็คง เอ้ย ถ้าเกิดพูดผิดถ้าเกิด135เขียวอ่ะมันไม่แยก เพราะฉะนั้น125เขียวผมคิดว่ามันก็คงไม่แยกเหมือนกันก็คงเป็นกล่องรวมของตกมาต้องตกลงกันให้ดีว่าใครจะเก็บน่าจะเป็นแบบนี้ ต่อมา ก็คือสิ่งที่อยากบอกทุกคนก็คือ135เขียวอ่ะกล่องมันไม่แยกแล้วนะมันไม่เหมือนเกาหลีอ่ะมันปรับให้เป็นรวมกันผมก็ไม่เข้าใจทำไมไม่แยกให้ แล้วต่อมาเก็บเวลที่ไหนกันดีก่อนอื่น ก็คือเนี่ย Key of Eternal ก็คือดันใจเขียว เวล130กดเข้าไป ปึ๊บ กุญแจ ทางเข้าดันอยู่ตรงนี้นะถัดจากดันกุญแจ ธรรมดามา1ช่องกุญแจซื้อที่นี่ที่ NPC ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ที่ตัวนี้ ตัวเหมือนผู้เฒ่าดันดอกละ2,500,000ก็คือถ้าแนะนำนะ ถ้าเวลอยากเวลไวกดถั่วคูณพันได้ กดถั่วคูณพันกดซูพีม หรือซื้อไอ้นี่มาด้วย อยู่ในฟังก์ชัน แล้วก็ Equipment ซื้อไอ้นี่มาด้วยมันบวก EXP 100% ซื้อมาใส่ได้แล้วก็ กดถั่ว Superior แล้วก็ถั่วพัดเพิ่มได้ถ้าเกิดอยากได้แบบ EXP จัดเต็ม แล้วก็ หรือว่าสายที่ไม่ได้กดฟรีก็กดถั่วที่มันแจกวันนี้4ชั่วโมงได้ ถ้าเกิดเราจะลงใจเขียวสิ่งหนึ่งที่เราต้อง คิดก็คือถ้าเกิดเราลงได้แค่3เวฟคือเราฆ่าบอสไลแคนไม่ได้ผมมองว่ามันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ที่จะลงใจเขียวไป แล้วคืออย่างตัวผมอะลงใจเขียวได้แค่3เวฟ คือค่าตายเกือบหมดอะไม่หมดด้วยได้เศษมาไม่ค่อยคุ้มแล้วการลงใจเขียวให้คุ้มอะเราต้องมีแต้มครับพอร์ตลักตรงนี้ ที่ NPC โคอี้ขอให้ครับเราต้องมีแต้มประมาณ 4,500 แต้มเดี๋ยวผมกดรายการโปรดอะ เรา ถึงจะครับไอ้นี่ได้ เนี่ยเศษหินเคออสจากดัน135เขียวได้ ต้องใช้10เศษถึงจะคราฟได้1ก้อนนะแล้วเราคือมันติด 100% แหละแต่คือเราต้อง มีแต้มคราฟ 4,500 มันอาจจะกินทุนเราไป ก็มีอีกดันหนึ่งที่ให้ลงได้ก็คือ135ส้มกับ135เขียว ซึ่ง135ส้มอ่ะผมจะ ไม่ได้เข้าให้ดูนะแต่เดี๋ยวผมจะไปเข้า135เขียวให้ดู โดยที่ดัน135ส้มอ่ะ มันแค่หลังจากที่เราฆ่ากบไปแล้วอ่ะเดินต่อไปหน่อยอ่ะ มันจะมีมอนเกิดตรงนั้นตลอดเราปล่อย auto แบบตั้ง option เป็น ตีใกล้ไว้แล้วเราก็ปล่อยมันจนเวลาดันหมดเลยก็ได้ แต่ที่ผมจะบอกตรงนี้ที่ให้ไปอีกที่ก็คือแจเขียวเอ้ยไม่ใช่135เขียวเพราะว่า มอนมันจะเวลเยอะกว่าแล้วก็แบบมันเรียกได้ตลอดแล้วค่อนข้างเยอะแต่เราต้องเล่นมือ แต่มันก็ทำให้เราเวลไวเหมือนกันถ้าเล่นมือใช่ไหมล่ะอ่ะแล้วทีนี้เดี๋ยวนึกก่อนมีอะไรอีกไหม ถ้าถามว่า เรียง skill ของ Battle 3 ยังไง ผมก็ไม่ค่อยเก่งเหมือนกัน เขาบอกว่า112 112อ่ะคือผมก็ไม่แน่ใจว่าเรียงยังไงนะแต่สามารถลองหาคลิป channel อื่นดูได้ ผมก็ยังไม่ได้ไปศึกษาเหมือนกัน ต่อมา มีอะไรอีกไหม อันนี้เดี๋ยวสงสัยอันนี้คืออะไรก็คือใบดันของดันปีกนะแต่เหมือนจะยังไม่มา เหมือนจะยังไม่มา ต้องรออัพแพด หน้าแล้วถามว่าหาตีบวกประดับให้ไปตีบวก ทาริสแมน คืออันนี้ มันก็มีคนขายเป็น M ในฝาขายนะ ก็แต่คือถ้าจะซื้อในช็อปก็มาซื้อได้อยู่ฟังก์ชันใช่ไหมแล้วก็เนี่ย45เพชรซื้อมาตีบวกได้ตีบวกค่อนข้างยาก มันจะเหมือนสตาร์ทเริ่มที่อุปกรณ์ประมาณบวก5บวก6อ่ะ ตั้งแต่ขั้น0ไปบวก1อ่ะนะมันจะเหมือนเราบวก อุปกรณ์บวก5ไปบวก6อ่ะคือ แค่บวก0ไป1อ่ะมันก็มีโอกาสแตกและหายได้เลยทันที นั่นคือ talisman แล้วคือมันตันแค่บวก10มันก็จะบวกยากนิดหนึ่ง แล้วต่อไปอะไร นะ ก็คือเดี๋ยวพาไปลงดัน ให้ดู โดยถ้าเกิดเราเก็บเวลอ่ะเรากดถั่วแล้วอะไรแล้วอ่ะ เรา ไม่ต้องกดหยวนนะถ้าเรากดหยวนตอนฝ่ามอนไปได้แต่พอถึงจุดที่เก็บเวลแล้วให้เราเก็บหยวนออก โอเคเดี๋ยวผมรับก่อน ข้างกิจกรรมรับก่อน แล้วก็ มันจะมีโค้ดแจกเนี่ยชุดแฟชั่น7วันกับ ถั่วพัด1วันเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ที่ใต้คลิปนะ แล้วก็ลิงก์เข้าไปกรอกด้วยเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปโอเคผมรับมาก่อน ปึ๊บเป็นชุดแบบนี้ นี่ โอเค จะเป็นชุดเหมือนกัปตันเรือ ถ้าถามว่าทำไมผมไม่มี costume เพราะว่ามันอยู่ผมไปรับคนละเซิร์ฟตอนแรกผมไม่ได้เล่นเซิร์ฟทอรัส โอเค แล้วก็ไปเข้าดัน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  เดี๋ยวผมกดถั่วก่อนแล้วก็ไปเข้าดัน โดย เราสามารถคลิกไปที่ใบดันได้เลย ค่าเข้าประมาณ4เพชร คือมันจะอยู่อันล่างนะอันบนเป็น135ส้มอันข้างล่างเป็น135เขียว135เขียวก็จะลงยากนิดหนึ่งแต่ว่าเหมาะกับการ เอามาเก็บเวลอยู่เดี๋ยวเข้าเลยใช้เทมสำหรับเข้าก่อนอื่นเราจะมารับฟรีได้ตรงนี้นะเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยเห็นไหมทุกคน ไอตัวเนี้ยมันจะรับได้ ดันละใบมันจะให้ฟรี1ครั้ง ไปเข้าดันกันดีกว่า ปึ๊บไอเทมสำหรับเข้าท้าทาย มาแล้วเราก็กดให้มันคุยอย่างนี้ไปก่อนให้มันคุย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เรียกหยวนมาก่อนเพราะเราต้องฝ่าทางไปทีนี้เราก็ ปล่อยมัน เดินไปเรื่อยๆโดยตรงเนี้ยให้เราเคลียร์มอนตรงนี้ให้หมด เคลียร์ให้หมด พอเคลียร์หมดแล้วเราถึงจะเข้าไปตรงนั้นได้ เข้าดันเข้าดันเข้าดัน เดี๋ยวพอเราเคลียร์ตรงนี้หมดเราก็จะเข้าไปข้างในได้นะเดี๋ยวรอเคลียร์มอนก่อน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวรอ เพื่อนเข้ามาในดันก่อนเดี๋ยวเข้าไปไม่ได้ ลืมบอกว่าให้มา มาแล้วเข้าไปในวาร์ปเลย ปึ๊บปึ๊บ โดยตรงเนี้ยนะถ้ามันจะมีไอตัวอ้วนๆเนี่ย2ตัวเป็นตัว key ก็คือ ถ้าคนไม่มีหยวนหรือ damage ไม่พออ่ะต่อให้ผมก็ตาม damage ผมไม่พอหรอกให้ตีไปจนมันเลือดเหลือประมาณครึ่งหลอดแล้วก็หยุดตี กลับไปตีอีกฝั่งหนึ่ง กลับไปตีอีกฝั่งหนึ่ง ให้ไอ้2ตัวเนี้ยตายพร้อมกัน พอมันตายพร้อมกันอ่ะ เราถึงจะผ่าน warp ไปได้ แต่ถ้าเกิดเราตีให้ตายทีละตัวโดยเลือดเต็มหลอดทีละฝั่งอ่ะ มันจะเกิดทัน มันเกิดกันไวมาก ให้ตีแบบนะ ฝั่งนู้นครึ่งหลอด แล้วมาตีอีกฝั่งหนึ่งเนี่ย ฝั่งนี้จะเหลือครึ่งหลอดใช่ไหม เรามาตีประมาณไม่กี่วิเดี๋ยวมันก็ตาย ปุ๊บ พอมันตายแล้วปุ๊บรีบไปต่อ รีบไปต่อ เดี๋ยว warp ไม่ได้ ปุ๊บปุ๊บ กดที่นี่ แล้วตรงนี้เราก็ตีเลย ตี อะไรนะ ตีไข่ที่กั้นทางไว้ แล้วเดี๋ยวถัดจากไอ้ตัวอ้วนๆตรงนี้ไปนิดหนึ่ง เดี๋ยวก็จะกลายเป็นจุดที่ปั๊ม quest แล้ว โดยเราจะไม่ส่ง quest นะ เราจะแค่ทำการคุยเสาไปเรื่อยๆ เดี๋ยวทำให้ดู ตรงนี้เดี๋ยวกด combo เอาแล้วกัน ได้ไม่เปลืองเกจ เดี๋ยวผมค่อยไปเติมซื้อ อะไรนะ ใบอัพขั้น Battle 3 เพราะว่าเหมือนหา M แล้วเอาไปขาย แล้วก็เอามาซื้อดีกว่า มันคุ้มกว่าเรามาใช้ M ซื้อของมาครับ เราอยู่ในสายฟรีที่แบบ เอาเงินไปขายก่อนแล้วเราก็กลับมาเติม ไม่รู้ว่าเรียกฟรีได้ไหม ฟรีแบบไม่ลงทุนไง เอ้ย เติมแบบไม่ได้ลงทุนเท่าไหร่ ใช้เวลาในการเล่นหาเงินไปเรื่อยๆ เอามาเติม ไป กลายแล้ว เดี๋ยวพอตัวนี้ตายเราก็จะไปถึงตรงเสามั้ง ถ้าผมจำไม่ผิด โดยใน XP ผมจะบอกแค่ประมาณ 350% ผมไม่ได้กดถั่วพันเพิ่ม ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ไปต่อ ไปต่อ ตรงนี้ก็ให้ตีประตูไฟ ตีประตูไฟไป แป๊บเดียวแหละ หยวนช่วยตีได้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วเราก็จะถึงนี่แหละ ตรงนี้แหละคือห้องเป็นจุดที่เราจะใช้ฟาร์มนะ โดยที่เราจะคุยเสาสองเสานี้ เนี่ย เสานี้กับเสานี้ โดยเราจะพอเราตีครบแล้ว เราจะไม่คุยกับรูปปั้นตรงกลางนะ ถ้าคุยแล้วเดี๋ยวมอนมันจะไม่เกิด อย่าไปคุย ให้เราฆ่ามอนไปก่อน พอฆ่าหมดทุกตัวแล้วอ่ะ รอสักพักหนึ่งมันจะคุยกับเสาได้อีกรอบ เดี๋ยวรอดู อย่าไปคุยอะไรนะ นะเดี๋ยวดูเวล ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ รอบละแสนกว่า แสนกว่า มันแป๊บเดียว เอ้ย ก็ว่าทำไมมันตายไว ลืมปิดหยวน เวลาจะปิดหยวนก็แค่กดที่หยวนอีกทีนะ เดี๋ยวมันก็จะเก็บเข้าไป ไอคอนตรงนี้จะหายไป ว่าทำไมมันตายไวๆ ปึ๊บ เราสามารถฟาร์มอยู่ตรงนี้ได้ตลอดเลย ฟาร์มไปเรื่อยๆ เราสามารถกด boost ดันได้สักเลเวล2นะ เนี่ย ตรงนี้คือ item quest เราจะได้ครบแล้วใช่ไหม เราสามารถกดคุยตรงนี้ได้ ถ้าครบอะแต่คือเราจะไม่คุย เราจะกดแค่เสาข้างๆต่อ อ่ะมันก็จะมีมอนเกิดมาใหม่เรื่อยๆปุ๊บเนี่ย แล้วกด combo เดี๋ยวทำให้ดูอีกสักชุดหนึ่ง ปุ๊บปุ๊บ โดยเราเนี่ยมันมีเวลาให้เราลงดันประมาณชั่วโมง20ใช่ไหมเราก็ ลงไปเรื่อยๆเหลือเวลาไว้ครึ่งชั่วโมงในการไปจบดัน หาเพื่อนมาสัก2คน3คนอ่ะเพื่อแบบให้มันจบดันได้หรือ2คนแต่ว่า ทั้ง2คนมีหยวนอะไรเงี้ยให้มีหยวนสักคนหนึ่งอ่ะมันก็ยังจะพอจบดันได้ใน30นาทีนะ เนี่ยแป๊บเดียวเราก็เวลไปเรื่อยๆเนี่ย 12% แล้วผมลงมาเท่าไหร่5นาที แป๊บเดียวแหละเราลงแบบสายประหยัดไงเราบูตดันได้นะแต่อันนี้ผมลืมกดบูตมา เพราะว่าทำคลิปอยู่ก็เลยลืมไปบ้างไม่เป็นไรหรอก เนี่ยเดี๋ยวพอมันตายใช่ไหม ผมก็จะไปคุยใหม่ ผมก็ไปคุยสาวใหม่เอ้ยโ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 อ้ยอย่าไปคุย นี่ให้เรากดอย่าไปคุยตรงปั้นตรงกลางนะเดี๋ยว เรียกมอนไม่ได้ อ่ะมันก็จะเป็นแบบนี้แหละวิธีการฟาร์ม ตรงแจเอ้ยไม่ใช่แจเขียวดิ135เขียวอ่ะเราจะฟาร์มอยู่ตรงนี้ไปเรื่อยๆ ถ้าเกิดเราลง แจเขียวได้6 wave ผมแนะนำให้ไปลงแจเขียวดีกว่าได้เวลไวกว่าเยอะเลย โอเควันนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะแล้วเดี๋ยวโค้ดแจกชุดไอเนี่ยชุด costume 7 วันเดี๋ยวผมใส่ไว้ให้ใต้คลิปโอเควันนี้สวัสดีครับ